เฮ้ย คิดออกแล้ว นี่ไง กินส้มตำเลยง่ายๆ
สนใจไหมจ้าส้มตำจ้า
สะอาดเปล่าสกปรกเดี๋ยวก็ท้องเสียพี่
นี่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 มาใกล้ๆยายมาใกล้ๆยาย
กินส้มตำมาแหละบอล ส้มตำมาสะอาดแต่แม่ค้าอาจจะดูสกปรก
มาใกล้ๆเดี๋ยวยายตำให้มา มา
ยาย
ใกล้ๆว่าไง
ผมสั่งเลยดีกว่า
ได้เลย
เอาแซ่บๆนะไม่ต้องหวาน
อืม เอาหวานๆไม่แซ่บเนาะ
เพิ่งพูดเมื่อกี้เนี่ยเอาแซ่บๆไม่ต้องหวาน
เดี๋ยว ไปตีเขาสนิทกับเขาเหรอเนี่ย
ไม่รู้กูตีคนละ
ยายหูไม่ค่อยดีลูกยายหูไม่ค่อยดี
ไม่ต้องหวานแซ่บ
ๆโอ้ยตะโกนทำไมเนี่ย
ก็บอกหูไม่ดีไง
อ่ามา หวานนะ
เออเอ้ยไม่ต้องหวาน
หวานอ่ะ นี่แหละอ่ะ
โอ้โห นี่ตำดิบๆเลยเหรอ
อืมเนี่ยสูตรยายอะไรนี่
ได้มาจากไหนสูตรอาจารย์
สูตรเนี้ยแม่ยายคนคิด ก็ใส่รอบนึง
โอ้โห
นี่
นี่อยู่ตรง
สะอาดแน่นอน
ขนาดกูอยู่ตรงนี้มีแต่กลิ่นพริก
นี่ ไป
ไม่ปอกเหรอ
ขอฟันหน่อยฟันหน่อยขอ